เสร็จแล้วเองก็ไปทำโคนทุเรียน ถอนโคน เดี๋ยวผู้ชายไปทำอะไร เดี๋ยวป้าถามลุง ฮะ ถามลุงก่อน เหลือกี่ต้น เหลือหนึ่ง สอง อันนู้นมันเสร็จหมดแล้ววะ เหลือต้นเดียวเนี่ย เหลือหนึ่งต้น เป็นไงเมื่อวานลุงพาพ่นอะไร
ต้นยาง
พ่นยาฆ่าหญ้าหรือยาทุเรียน
ถ้ายาดูคุณไปยอดเขา
เอาแล้วทุเรียนเสร็จแล้ววะ
เสร็จแล้วมั้ง คนยาตนยางยาลกเลยตา
ในป่ายางอ่ะ
ไม่ป้ายาง คุณฝั่งบน
อืม
ยุงเยอะ
เองจะกลัวทำไมยุงไอ้วี
ป้า
เอ๊ะ <laughs> ตัวเบลเลอร์กลัวยุงไอ้ห่า